สวัสดีครับเชียร์กีฬารอบโลกวันนี้กลับมาพบกับแฟนๆกีฬาอีกครั้งยังคงอัปเดตข่าวสารวงการกีฬารอบโลกครับส่วนที่เราโฟกัสในตอนนี้ก็คงจะเป็นศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียที่ทีมชาติไทยเราเตรียมลงสนาม3นัดครับแต่ก่อนจะไปดูทีมชาติไทยวันนี้ไปดูคู่แข่งของเราครับที่อยู่ในกลุ่มกันก่อนอย่างเวียดนามครับเมื่อคืนนี้ลงสนามอุ่นเครื่องนัดสุดท้ายของพวกเขาครับพบกับทีมชาติจอร์แดนโดยอันดับโลกตอนนี้จอร์แดนอยู่อันดับที่ 95 ซึ่งต่ำกว่าเวียดนามที่อยู่อันดับที่ 92โดยจอร์แดนรั้งอันดับ 3 ของฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม B อยู่ครับก็ยังถือว่าได้ลุ้นเข้ารอบอยู่โดยเกมนี้เป็นการอุ่นเครื่องแบบปิดเหมือนกับที่ไทยลงสนามไปครับและทั้งสองก็ยังตกลงกันว่าให้มีตากล้องเพียงคนเดียวในสนามครับและก็อนุญาตให้เผยแพร่ภาพแข่งขันได้เพียง 3-4 รูปเท่านั้นต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เข้มข้นจริงๆเท่านั้นยังไม่พอครับเกมนี้อุ่นเครื่องที่สนามคาลิดบินโมฮัมหมัดสเตเดียมซึ่งตั้งอยู่ห่างจากแคมป์นักเตะทีมชาติเวียดนามก็อยู่นอกเมือง UAE ไปประมาณ 30 กิโลเมตรครับใช้เวลาเดินทางประมาณ 45 นาทีครับทั้งสองทีมต่างตกลงที่จะลงเล่นที่สนามแห่งนี้แม้ว่าจะเดินทางออกนอกเมืองไปหน่อยก็เพราะว่าสนามแห่งนี้ครับบริเวณโดยรอบไม่มีตึกสูงแต่อย่างใดพวกเขามั่นใจว่าจะไม่ถูกทีมสเกาต์คู่แข่งครับทำการสอดแนมด้วยการแอบถ่ายภาพนิ่งหรือแอบถ่ายภาพบันทึกวิดีโอจากหน้าต่างจากระเบียงต่างๆของที่พักของห้องที่อยู่ที่ตึกบริเวณในเมืองครับต้องบอกว่ารัดกุมทีเดียวสำหรับเวียดนามและจอร์แดนเท่านั้นยังไม่พอครับในส่วนของเวียดนามและจอร์แดนได้ตกลงกันว่าจะไม่มีการบันทึกภาพการแข่งขันเกมนี้ครับเพื่อนำไปวิเคราะห์เกมในภายหลังซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เข้มงวดมากจริงๆครับสำหรับเวียดนามและจอร์แดน ผู้เล่น 11 คนแรกที่ลงสนามโค้ชปาร์คก็ขอให้ทีมงานปิดไว้เป็นความลับด้วยครับแฟนบอลบ้านเราอาจจะหงุดหงิดครับจากการที่ทีมงานของฟุตบอลไทยให้ข้อมูลกันมาน้อยให้ข้อมูลแม้แต่คนยิงตอนแรกที่พบกับอุซเบกิสถานแฟนบอลก็ยังไม่รู้ครับทีมงานก็ไม่ได้ให้ข้อมูลมาว่าใครยิงแต่เมื่อมาดูคู่แข่งอย่างเวียดนามพวกเขาก็เคร่งครัดเคร่งเครียดไม่แพ้กันครับต้องบอกว่าบอลโลกครั้งนี้มันมีความกดดันสูงจริงๆการแข่งขันก็สูงทุกทีมต้องการพยายามรักษาผลประโยชน์ของตัวเองให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นไปตามเป้าหมายที่พวกเขาวางไว้ครับส่วนโค้ชปาร์คก็ถือว่าเป็นการทดสอบลูกทีมขั้นสุดท้ายก่อนลงสนามพบของจริงโดยจอร์แดนขึ้นนำก่อนนาทีที่ 11 ครับก่อนที่เวียดนามจะตีเสมอได้ในนาทีที่ 25 จากการทำเข้าประตูตัวเองของผู้เล่นจอร์แดนเกมนี้โค้ชปาร์คครับใช้ผู้รักษาประตูถึง 3 คนด้วยกันน่าจะเป็นการทดสอบวัดความสามารถวัดสมรรถภาพกันไปเลยครับว่า 3 คนนี้ใครจะเป็นมือหนึ่งแทงดังวันลำครับที่ไม่ได้ติดทีมชาติมาชุดนี้ด้วยก็เนื่องจากวันลำนั้นถูกกักตัวอยู่ที่ญี่ปุ่นครับเนื่องจากมีความเสี่ยงครับไปใกล้ชิดสัมผัสกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นโควิด -19 อยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับสื่อเวียดนามมองว่าเหงียนวันตานครับผู้รักษาประตูดาวรุ่งวัย 21 ปีจากไหฟงซึ่งเข้าตาเลยครับคือจังหวะเซฟจุดโทษได้ในนาทีที่ 60 อาจจะเป็นมือหนึ่งของทีมครับแต่เจ้าตัวก็ดันมามีอาการบาดเจ็บในช่วงท้ายเกมครับต้องเอาน้ำแข็งประคบไว้ที่ข้อเท้าครับทำให้โค้ชปาร์คต้องเครียดกันแล้วครับงานนี้ว่าใครจะเป็นมือหนึ่งทีมชาติเวียดนาม ต้องบอกว่าเป็นการทดลองขั้นสุดท้ายจริงๆ เพราะมีรายงานว่าโค้ชปาร์คใช้ผู้เล่นถึง 26 คนลงสนามในเกมนี้ โดยมีรายงานว่าโค้ชปาร์คให้นักเตะสลับเบอร์เสื้อลงแข่งขันในแมตช์นี้ครับ อย่างปกติเหงียนคองเฟืองครับซูเปอร์สตาร์เบอร์1ของทีมก็อาจจะใส่หมายเลข 10 แต่เกมนี้อาจจะไปใส่หมายเลข 15 นั่นก็เพราะว่าป้องกันทีมงาน scout คู่แข่งอย่าง UAE อินโด และมาเลเซียที่พวกเขาต้องลงสนามพบกันครับ ก็ถือเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆครับป้องกันข้อมูลรั่วไหลไปถึงทีมคู่แข่งโอ้โหต้องบอกว่า ฟุตบอลโลกครั้งนี้ทำให้ผมงงเลยนะทุกอย่างมันดูจะเป็นความลับเป็นอะไรที่ดูกดดันและแฟนๆกีฬาก็หาข้อมูลกันได้ค่อนข้างยากทีเดียวครับสำหรับทีมชาติเวียดนามวันนี้โค้ชปาร์คจะปล่อยให้นักเตะพักผ่อนครับก่อนกลับมาซ้อมต่อในวันพรุ่งนี้ส่วนคอมเมนต์แฟนบอลเวียดนามหลังจบเกมครับผมก็ลองไปไล่อ่านดูแล้วครับยังออกมาเป็นเชิงให้กำลังใจทัศนคติที่ดีออกมาเป็นแนวบวกกันอยู่ครับเพราะทุกคนหวังว่าจะสามารถคว้าแชมป์กลุ่มได้แฟนบอลบางท่านถึงกับถูกใจเทคนิคการหลอกสลับเบอร์เสื้อของปาร์คครับทำให้คู่แข่งทีมงาน scout นั้นงงเป็นไก่ตาแตกโปรแกรมของเวียดนามครับก็จะเจอกับอินโดเจอมาเลก่อนปิดท้ายเจอกับ UAE แฟนฟุตบอลชาวไทยก็ต้องเรียกว่าแช่งแหละครับไม่ให้เวียดนามนั้นเก็บ 9 คะแนนเต็มในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครั้งนี้เพื่อโอกาสของไทยจะได้เข้ารอบต่อไปครับเรามาดูสรุปการอุ่นเครื่องของทีมที่อยู่ในกลุ่ม G ร่วมกับเราครับว่าอุ่นเครื่องแล้วเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็จะมี UAE ครับชนะอินเดีย 6-0 มาเลเซียแพ้คูเวต 1-4 UAE อุ่นเครื่องอีกครั้งชนะจอร์แดน 5-1 ครับมาที่ไทยเราอุ่นเครื่องแพ้โอมานในนัดแรกแล้วก็อินโดนีเซียแพ้อัฟกานิสถาน2-3 มาเลเซียแพ้บาห์เรน 0-2 ก่อนที่ไทยจะเสมอกับทาจิกิสถานไป 2-2 อินโดอุ่นอีกครั้งครับแพ้โอมาน 1-3 ไทยเราลงสนามอุ่นเครื่องนัดที่ 3 ครับแพ้อุซเบกิสถาน 1-4 และสุดท้ายเมื่อวานนี้ครับเวียดนามเสมอจอร์แดน 1-1 ทีมจากอาเซียนต้องบอกว่ายังไม่สามารถเก็บชัยชนะในการอุ่นเครื่องได้เลยครับต้องมาดูกันครับว่า 3 นัดในศึกฟุตบอลโลกทั้งเราและก็คู่แข่งผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร สื่อเวียดนามยังให้ความสำคัญกับทีมไทยเช่นเดิมครับโดยลงข่าวความเคลื่อนไหวของทีมชาติไทยอยู่เสมอครับและเมื่อวานนี้ก็บรรดานักเตะทีมชาติไทยและสตาฟโค้ชก็ได้เดินทางเข้าสู่ที่พักที่ UAE จัดไว้ให้และที่สำคัญก็ทำการตรวจโควิด -19 กันทุกคนแล้วครับตามมาตรการป้องกันของเจ้าภาพสำหรับผลตรวจน่าจะออกมาในช่วงเย็นนี้ส่วนวันนี้คาดว่าจะมีการซ้อมในช่วงเย็นเหมือนเดิมถ้ามีข่าวคราวอัปเดตอย่างไรเชียร์กีฬารอบโลกก็จะนำข่าวสารมาเล่าให้ฟังเช่นเดิมครับผมส่วนอัปเดตล่าสุดจากแคมป์ทีมชาติครับวรวุฒินามเวชเซนเตอร์จากสโมสรการท่าเรือ FC เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่ได้รับบาดเจ็บครับโดยอาการบาดเจ็บนั้นมีที่หัวเข่าจากเกมการอุ่นเครื่องกับอุซเบกิสถานซึ่งเราแพ้ไป1-4 ทีมงานบอกว่าอาการนั้นน่าเป็นห่วงและคาดว่าอาจจะต้องพลาดการลงสนามในเกมแรกกับอินโดนีเซียส่วนการตัดตัว 23 คนสุดท้ายตอนนี้ต้องบอกว่าสื่อมวลชนแฟนบอลยูทูบเบอร์ทุกๆคนก็อยากจะรู้ว่า 23 คนสุดท้ายนั้นเป็นใครแต่ทีมงานมีเดียของทีมชาติไทยก็ยังไม่ได้แจ้งออกมาให้พี่น้องแฟนบอลชาวไทยรับทราบครับโดยต้องรอการตัดสินใจจากอากิระนิชิโนะในนาทีสุดท้ายครับต้องบอกว่าตัวเลือกของเรา 42 คนนะตอนนี้ถือเป็นเรื่องยากที่อากิระนิชิโนะต้องตัดสินใจครับว่าใครจะเป็น 23 ขุนพลสุดท้ายลุยศึกฟุตบอลโลกในครั้งนี้เอาละครับนี่คือการอัปเดตทั้งหมดของเชียร์กีฬารอบโลกในช่วงนี้ครับผมสำหรับใครที่ชมคลิปมาถึงตอนนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับผมเช่นเคยครับใครที่เดินทางออกไปข้างนอกสวมใส่แมสสวมใส่หน้ากากอนามัยครับป้องกันโควิด -19 และที่สำคัญพกเจลล้างมือหรือพกแอลกอฮอล์ติดตัวไปด้วยครับหมั่นล้างมือทำความสะอาดครับเพื่อให้เราป้องกันตัวเองจากโควิด -19 พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ